โดยสูตรนี้เป็นสูตรคำนวณผลตอบแทนในอนาคตแบบง่ายๆ เงินรวมคืออะไร เงินรวมก็คือเงินตอนสุดท้ายเนี่ยมาจากเงินต้นคูณด้วย หนึ่ง บวกอัตราผลตอบแทน แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยยกกำลังระยะเวลา เราดูสมการแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันยากถูกไหมครับ พี่แดงก็เลยมีตัวอย่างมาให้ดู ตัวอย่างเลยก็คือนายแดงอ่าเป็นพี่แดงเองเลย นายแดงนำเงินต้น หนึ่งแสน บาทไปลงทุนโดยคาดหวังเป็นรางวัลให้แก่ลูกเมื่อเรียนจบปริญญาตรี ระยะเวลาเรียนปริญญาตรีคือ สี่ ปี ด้วยอัตราผลตอบแทนที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สมมุติว่าเราจะเก็บตังค์ให้กับลูกเนี่ย พอเรียนจบปริญญาตรีเนี่ย อย่างน้อยๆให้มีเงินก้อนก้อนหนึ่ง เขาจะไปเรียนต่อปริญญาโทหรือจะไปเริ่มต้นทำงานก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นนายแดงก็เลยนำเงิน หนึ่งแสน บาทไปลงทุนเป็นระยะเวลา สี่ ปี แล้วก็คาดหวังผลตอบแทนที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงิน หนึ่งแสน นั้นครบ สี่ ปีจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็เอาเงินต้นคูณด้วย หนึ่ง บวกอัตราผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนคือ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ปิดวงเล็บ แล้วก็ยกกำลังด้วยระยะเวลาก็คือปี ระยะเวลา สี่ ปี เพราะฉะนั้น หนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก ยกกำลัง สี่ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสองหกสองห้า คูณกับ หนึ่งแสน ก็คือเงินต้นของเรา เวลา สี่ ปีเรานำเงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยไปลงทุนด้วยผลตอบแทนที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราจะได้เงินเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กว่าบาท เรียกง่ายๆก็คือเราลงไป หนึ่ง ก้อน เราได้ผลตอบแทนกลับมาที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสี่ เลย หนึ่งในสี่ ของเงินทุนที่เราลงนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่ง